สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแหนมหมูเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเราก็มีเนื้อหมูนะคะ ประมาณ 1 กิโลนี่แหละ ซอยๆ จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ซอยๆ ซอยแล้วก็สิบดจ้ะ แบบนี้ นี่จ้ะ แล้วก็จะบดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ บดก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ โอเคเนาะจ้ะ เนื้อเฮาก็บดเรียบร้อย อันนี้เนื้อหมูจ้ะ ก็สิไปเสิร์ฟซ่องแข็งไว้เนาะ เนื้อหมูประมาณ 1 กิโลเนาะจ้ะ ก็สิไปเสิร์ฟซ่องแข็งไว้นะคะ เสิร์ฟซ่องแข็งไว้ประมาณ 30 นาทีเนาะจ้ะ แล้วก็สิมาเฮ็ดส่วนผสมให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ว่ามีเผอแน่เนาะจ้ะ อันนี้สูตรเผอสูตรมันเนาะ มักเผอมักมันเนาะจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวรอ 30 นาที หรือ 20 นาทีประมาณนี้แหละ แล้วจั่งไปนั้นต่อเนาะจ้ะ เฮ็ดต่อจ้ะ จ้า มาค่ะพี่น้อง อันนี้หมูที่เฮาเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเนาะจ้ะ วันนี้กะสิถึงวิธีขั้นตอนจะคั้นนะคะจ้ะ ก็เอาหมูเสิร์ฟแล้วนี้เนาะ เสิร์ฟตัวนี้เนาะจ้ะ มา เอาจองอันนี้แหละ นี่ เอาหมูลงจ้ะ อึ๊บ นี่ เดี๋ยวประมาณนี้ อุ้ย แข็งค่ะ อึ๊บ ไปเสิร์ฟซ่องแข็งไว้เนาะ ก็เลยแข็งคักจ้ะ เฮาก็เอามือร่อนๆ เฮานี่แหละ แต่ว่าถุงก็เตรียมไว้แล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะ ส่วนผสมเนาะ เฮาก็มีหนังหมู หนังหมูเฮาซอยเรียบร้อยแล้วจ้ะ หนังหมูซอยเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ โอเค มาขั้นตอน อันนี้คือผงแหนมเนาะจ้ะ ผงแหนมนะคะ ผงแหนมก็เทลงไปเลย โอ้ย ฉีกก็บ่ได้แบบนี้ อ่ะ ผงแหนม อึ๊บ ผงแหนมเทลงไปเลยจ้ะ เทลงเลย เทลงให้หมดจ้ะ อึ๊บ แล้วก็อันนี้เกลือเนาะจ้ะ เกลือแหนมนั่นแหละที่ผสมมานำกันจ้ะ อึ๊บ เฮาก็เทลงไป เทลงไปให้หมดนะคะจ้ะ แต่เฮายังคาเจอ เฮาสิเสิร์ฟ อันนี้สูตรของเฮา เฮาสิเสิร์ฟเกลือเฮาอีกจ้ะ เอาเกลือเฮาเสิร์ฟอีก เสิร์ฟให้นัวๆ สักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเกลือแหนมนี่มันอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ผงนัวอีกหน่อยนึงนะคะ โอเค มา แล้วก็ใส่หนังหมูด้วยจ้า แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมเฮาสับไว้เรียบร้อยจ้ะ มา อึ๊บ แบบนี้มาจ้ะ คั้น เอามือเปล่าเฮานี่แหละ เพราะเฮาบ่ได้เอ็ดขายเนาะจ้ะ เฮาเอ็ดกินจ้ะ เพราะว่าคั้นตอนอันมันเย็นมันก็สิได้อันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะจ้ะ มันสิบ่เละบ่แหลวนะนะ แล้วก็ใช้มือของเราสองข้าง <laughs> มืออันสวยงามของเรานี่ค่ะ คั้นไป เฮาบ่ได้เสิร์ฟถุงมือดอก เฮาเอ็ดเองจ้ะ เฮากินเองจ้ะ เฮาบ่ได้เอ็ดขายจ้ะ ถ้าเอ็ดขายก็ต้องเฮ็ดถือหลักอนามัยเนาะ จ้ะ โอเค คั้นให้เข้ากันเนาะ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องขี้เดียดดอก เพราะว่าอันมือเฮา มือเรา เราทำเอง เรากินเองจ้ะ เราไม่ได้ทำขายนะจ๊ะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ เสียดายเนื้อหมู ต้องดึงออกนะคะ จากนิ้วดามนะคะ จ้ะ มา โอเคละ เข้ากันแล้วผสม แต่เฮาบ่ได้เสิร์ฟอันหมากพริกแม่นหยังเด้อ หมากพริกที่เป็นหน่วย เพราะเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้ะ มาล้างมือก่อนจ้ะ มาจ้ะ วันนี้ก็ใส่ถุงนะจ๊ะ ถุงแบบนี้เนาะจ้ะ เป่าก่อน <laughs> เอาประมาณว่า เราไม่ได้ขายเด้อ นี่เนาะจ้ะ ก็ประมาณนี้ อึ๊บ ถ้าเฮ็ดขายก็ย้านว่าอันลูกค้าว่าสกปรกอันนั้นอันนี้เนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองจ้ะ เฮาก็ห่อถุงแบบนี้จ้ะ ประมาณนี้เนาะ มีการเป่าอีกจ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เนาะ นี่ เอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงเนาะจ้ะ ก็กินได้ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ เฮาก็ห่อไปของเฮาตามที่เฮามักเนาะ ไซส์เฮาจะเอาเยอะก็ได้ เอาน้อยก็ได้ เพราะเฮาทำกินเองจ้ะ ไม่ต้องกลัวขาดทุนจ้ะ ถุงน้อยถุงเยอะก็ว่ากันไปเนาะ นี่ประมาณนี้จ้ะ ล้อมล้อมล้อม <laughs> มันงามก็ได้จ้ะ โอเค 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 แต่ว่าไอ้หนังก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนเหนียวคักคัก เพราะว่าเฮาปั้นเนื้อหมูแบบเหิงเนาะ ปั้นแบบเหิง จ้ะ ก็ประมาณนี้ได้สี่แล้ว เอ็ดอุยุอะหยะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ข้างในมันก็น่ากินเหมือนเดิมจ้ะ แต่มียางอยู่ก็บ่เยอะหัดยางดอก เอาอันนี้มัดเอาจ้ะ เพราะอันนี้มันก็แน่นอยู่แล้วเนาะ มัดแล้วก็แน่นจ้ะ ประมาณนี้ เอ็ดแบบลูกทุ่ง ข้ามันลูกทุ่งนะนะ จ้ะ จ้ะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ไปค่ะ แต่ถ้าเอ็ดขายก็ต้องเอ็ดให้มันงามๆ เนาะ แจถุงก็ต้องไปมุมนำแจถุงนะนะ จ้ะ แต่อันนี้เราทำกินเองจ้า เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ บ่ต้องใช้ยงใช้ยาง บ่ต้องเปลืองยางจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เลิศค่ะ เลิศที่สุดในโลกค่ะ ถุงกระเป๋าเอง เหลืออีกสองรอบ โอเค เอาแบบเยอะเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง ใหญ่หรือเล็ก ก็โอเคจ้ะ ถ้าเอ็ดขายก็ไปเป่าถุงในนี้ ลูกค้าก็บ่เยอะนำเด้เนาะจ้ะ แม่นบ่ อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองเด้อจ้า ต้องไฮไลท์ว่าเราทำกินเองนะคะ แต่ถ้าว่าเราทำขายเราก็จะไม่เป่าถุงนะคะ จ้ะ เนาะ ถ้าเราทำขายเราก็จะไม่เป่าถุง เพราะลูกค้าจะไม่รังเกียจค่ะ แต่ลูกค้าขยะแขยงนะคะ โอเคเนาะ จ้ะ เราก็เอาลงมา ลงมา ลงมาแบบนี้นะคะ จ้ะ ฮีดลงมา ฮีดลงมาจ้ะ รู้สึกว่าอันนี้จะน้อยไปก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดู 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 โอเค จ้ะ อ่ะ ถุงสุดท้ายแล้วค่ะ มา จ้ะ โอเคเนาะ ค่ะ นี่ก็ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ มา เอานี้แช่ก่อนจ้า มาจ้ะ อันนี้ก็ต้องเอาถุงอันนี้จ้ะ เสิร์ฟถุงสักสองถุงด้วยจ้ะ มัดไว้ ไว้ข้างนอกก็ได้ ไม่ต้องไว้ในตู้เย็นก็ได้ มานับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ได้เก้าถุงค่ะ ค่ะ ก็ได้เก้าถุงนะคะ อันนี้แหนมหมูนะจ๊ะ ก็มัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปไว้ข้างนอก ข้างนอกไม่ใช่นอกบ้านนะคะ ไม่ใช่นอกบ้านเลยนะคะ แต่นอกแถวนี้ล่ะค่ะ แต่นอกในครัวเราประมาณนี้นะคะ จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เราก็ใส่แบบนี้ค่ะ โอเค เราไม่มีกระปุกเราก็ใส่แบบนี้ของเรานะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็เสิร์ฟถ้วยเนาะ เดี๋ยวหาถ้วยก่อน หาจานก็ได้ เดี๋ยวหากระปุกก็ได้ เดี๋ยว โอเค เฮาก็สิเสิร์ฟกระปุกแบบนี้ไปตั้งไว้ข้างนอกเนาะ นอกระเบียงเฮานี่แหละจ้ะ โอเคนะคะ ค่ะ โอเคเนาะ บัดนี้กะแหนมหมูก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจสาวสกลคนใจดีค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปนี้คือทำแหนมหมูค่ะ ไว้กินเองนะคะ บ่แม่นขายเด้อจ้ะ แบบว่าเอามือเปล่าคั้นเลยค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย